สวัสดีครับ พบกับนิวโชกุน ชาแนล อีกแล้วนะครับ มื้อนี้ สิมารังสรรค์เมนูง่ายๆ นี่ครับ ยำปลากระป๋อง หรือว่ายำสามสาวนี่ สามแม่ครัว เครื่องก็บ่มีหยังหลายครับ มีบักพริก หอมแดง ตะไคร้ ต้นหอม บักนาว ส่ำนั้นล่ะครับ เดี๋ยวสิเพิ่มผงชูรสแหน่จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าน้ำปลาบ่ใส่มันสิเค็ม เข้ามา หั่นหอมกันเลย ไผมักหอมหลายก็ใส่หลายไผมักหอมน้อยก็ใส่น้อย แล้วแต่ผู้มักครับ ของแซ่บอยู่นำผู้มักบ่มี ส่วนผสมตายตัว บ่มีสูตรตายตัวครับ มักหยังก็ใส่ลงไป ไผมักหอมมักบักพริกก็ ซอยลงไปครับ มื้อนี้สิบ่ใส่สิบ่ใส่ สะระแหน่นะครับ เพราะว่า แม่บ้านเพิ่นกินนำแม่บ้านเพิ่นบ่ค่อยมัก เราก็ใส่ส่ำนี้ล่ะวัตถุดิบที่เรามีอยู่ห้องกินง่ายง่ายเฮ็ดกินง่ายง่ายครับบ่ต้องพิถีพิถันอิหยัง หลาย เฮ็ดกินง่ายง่ายแซ่บคือเก่า หั่นหอมก่อนใจเย็นๆครับบ่ต้องฟ้าวกิน คราวเดียวก็ได้กินครับสูตรเมนูนี้ เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีเด้อครับ สำหรับ ผู้ใด สายดื่ม มี เอฟ ซี เพิ่นว่า อั่น ยามไปซื้อของตลาดก็ถ่ายให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า ก็เดี๋ยวเอาไว้เทื่อหน้าเด้อครับไปซื้อ ของตลาดเดี๋ยวสิถ่ายตอนย่างตลาดให้เบิ่ง ตอนไปซื้อของตลาด พากันไปเที่ยวตลาดนำกันเนาะ ตลาดก็ บ่ไกลดอกใกล้ใกล้นี่นะครับทางไปเฮ็ดงานกลับมาก็พอได้แวะ ตลาดหนองบัวครับ ตลาด ตลาดเทศตลาดเทศบาลสองหนองบัว จังหวัดอุบลราชธานีครับอำเภอเมือง ข้าง ซอยวัดหนองบัว วัดพระธาตุหนองบัวครับสถานที่ขึ้นชื่อ สถานที่ท่องเที่ยว จังหวัดอุบล ใครมาเที่ยวก็ แวะไป กราบไหว้สักการะพระธาตุได้ นี่ตะไคร้หั่นมาซอยตะไคร้ ตะไคร้ บ้านผมเอิ้นหัวสิงไคร้นะครับ พริก ไผมักเผ็ดก็หั่นลงไปหลายๆครับ บ่ว่ากัน ไผมักรสชาติจี๊ดจ๊าด ใส่ลงไป หั่นฝอยก็ได้ หั่นเฉียงก็ได้ หั่นแว่นก็ได้เด้อครับ ได้เบิด แซ่บคือกัน ผมก็ใส่ได้หลายนะผมมัก สดใสสดใสโลดแหละ โอ้ เครื่องเราหลายเติบอยู่เดะนี่ มันสิได้ใส่สองป่องพู้นนี่ ว่าสิจ้ำจักป่องหนึ่ง สองป่องมันสิหลายโพดผมว่า ต้นหอมครับ กับ ผักชี ผู้ลางคนเพิ่นก็มักใส่ใบบักกูดนำมันจั่งหอมเพิ่นว่า ผมบ่ใส่แล้ว มีส่ำใดก็ใส่ส่ำนั้น ของแซ่บอยู่กับผู้มัก กดลงโหลด นี่ครับ ที่ของเรา ปลากระป๋องสามสาว อืม ได้ครับ ต่อไปข้าวครับให้มักเปรี้ยวก็ใส่หลายๆ ให้บ่ค่อยมักเปรี้ยวก็อย่าใส่หลาย ใส่อีก เทคนิคการยำปลากระป๋องนี่ มันมีอยู่เทคนิคหนึ่ง ข้อห้าม คือ อย่าฟ้าวใส่น้ำปลา เพราะว่ามันสิเค็ม ชิมมันก่อน จั่งซี้ครับ แซ่บ ไปลองเฮ็ดกินเลยครับ แซ่บ เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆครับ วันนี้ก็ เอาส่ำนี้นะครับเนาะ แล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ